ทุกคนอยู่ในคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เอก็อยู่ที่ตึกใบหยกใบหยกสกายนะคะ ก็คืออยู่ตรงประตูน้ำนั่นเองวันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่อาหารนานาชาติกันค่ะ เราไปดูซิว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
พอเรามาถึงนะคะ เราก็ไปติดต่อรับตั๋วนะคะที่ชั้น สิบแปด นั่นเองค่ะ เราก็ได้บัตรมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกสกายนั่นเอง โดยสำหรับบุฟเฟ่ของเราในวันนี้นะคะ เอก็จะไปกินบุฟเฟ่ห้องอาหารที่ชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ โดยเราสามารถเข้าชมวิวได้นะคะในชั้น เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ชั้น แปดสิบสี่ ของตึกใบหยกสกายนั่นเองค่ะ บุฟเฟ่นะคะก็จะทานได้เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ แต่ว่าเรามาถึงก่อนเวลาดังนั้นเราก็จะไปชมวิวที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ก่อนนั่นเองค่ะ
อ้าวไปทางไหนต่อคะ ไปค่ะ โอ้ หอม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เออ โห นี่คือฝุ่น
แล้วก็ได้เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ เราก็เดินขึ้นบันไดไปกินบุฟเฟ่กันที่ชั้น เจ็ดสิบแปด นั่นเอง ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ พนักงานต้อนรับก็คือน่ารักมากนะคะ บรรยากาศก็คือมีความเป็นไทยมากๆเลยนะ ในความรู้สึกเองนะ ขึ้นมาก็จะเจอข้าวเหนียวมะม่วงกันก่อนเลย แล้วก็พนักงานก็พาเรามานั่งที่โต๊ะค่ะ เราก็จะได้เป็นโต๊ะเบอร์ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ อาหารก็คือเราสามารถเดินรอบลายอาหารได้เลยนะคะ แล้วก็หยิบอาหารมาทานได้เลย ยกเว้นตัวสเต็กนะคะ ที่เราจะต้องสั่ง เราก็บอกเบอร์โต๊ะนะคะ ให้เขานำมาเสิร์ฟเรานั่นเองค่ะ เราก็จะได้เป็นโต๊ะนะคะ ริมกระจกแบบนี้ บรรยากาศวิวก็คือดีมากๆเลย และเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงนะคะ เอจะพาเพื่อนๆไปดูลายอาหารของบุฟเฟ่ตึกใบหยกชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ เริ่มกันที่ซูชินะคะ ก็จะมีซาซิมินะคะ มากมายเลย น่ากินมากๆ อันนี้เราก็สามารถหยิบไปทานที่โต๊ะได้เลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ ลายอาหารของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นวงกลมนะคะ เราสามารถเดินได้เป็นวงกลมโดยรอบมาที่โต๊ะเรานะคะ อันนี้เอก็จะเริ่มจากจุดของโต๊ะเอนะคะ ก็จะมีขนมปังนะคะ มาเจอเป็นแบบขนมเค้กเบเกอรี่น่ารักน่ารักนะคะ ถัดมาก็จะเป็นปิงซูน้ำแข็งใสนะคะ มีผลไม้นะคะ อันนี้ก็คือให้เลือกแล้วก็พนักงานตักให้ได้ ต่อมาอันนี้เป็นผัดไทย กุ้งแม่น้ำนะคะ อันนี้ก็คือมีกุ้งแม่น้ำแบบนี้เลย อันนี้อีฉันก็คือมัวแต่ถ่ายรูปอยู่นะคะ ไปกินไม่ทันเขานะคะ ก็จะเป็นรอบๆนะ แล้วก็ต้องแบบไปต่อคิวนิดนึงนะคะ แล้วก็มันจะมีพวกอาหารทะเลนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดทะเล มีแบบราดหน้ากุ้งด้วย เดินกันต่อนะคะ มีของกินให้เลือกมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของเหมือนจะเป็นปลาทอดนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ ที่เขาอบกันตรงนั้นเลย ทำให้เราดูการเห็นเห็นสดๆตรงนี้เลยนะคะ เราก็สามารถหยิบพิซซ่าไปทานที่โต๊ะเราได้เลยนั่นเอง ถัดมาค่ะนี่ก็อร่อยค่ะ อันนี้เป็นชาบูเนื้อน้ำตกนะคะ มีให้เลือกทั้งเนื้อแล้วก็หมูด้วย อันนี้ก็คือน่ากินมาก อร่อยมาก ไปกันต่อค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนของอาหารทะเลนะคะ ก็คือจะมีทะเลย่างต่างๆนะคะ ก็จะเป็นกุ้ง มีปู มีหอยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นส่วนของสเต็กนะคะ ที่เอบอกว่าให้สั่งเนาะ มีกุ้งถังด้วย และส่วนนี้ก็ถือว่าเด็ดค่ะ นี่ก็คือเป็นหอยนางรมสดๆเลยนะคะ กินพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือดีมากๆเลยนะคะ อร่อยมาก อันนี้เอ confirm เลยค่ะ เป็นสิ่งที่แบบว่าเอจัดไปเต็มที่เลยค่ะ กับหอยนางรมในวันนี้นะจ๊ะ นอกจากหอยนางรมสดแล้วนะคะ ก็มีหอยนางรมแบบย่างด้วยให้เราได้เลือกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นส่วนของสัตว์ป่านะคะ ซึ่งฉันเดินข้ามผ่านเลยนะคะ เป็นส่วนของกาแฟด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดที่เครื่องทำกาแฟได้เลย และเราก็วนรอบมาถึงโต๊ะของเราแล้วนะคะ นี่คือข้าวเหนียวมะม่วงที่เราขึ้นมาตอนแรกนะ แล้วโต๊ะของเองก็คืออยู่มุมนั้น แล้วก็สามารถเดินวนรอบนะคะ ได้เรื่อยๆเท่าที่ต้องการเลย นี่นะคะก็เป็นอาหารทั้งหมดที่เราได้เดินช้อปปิ้งกันมานะคะ ไปค่ะ เราไปกินกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกที่เอหยิบขึ้นมาเลยก็คือจะเป็นอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากหอยนางรมสดนะคะ แล้วก็จัดกันมานะคะ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ตักน้องขึ้นมาเลย แล้วก็สเต็กที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ หน้าตาก็คือน่ารับประทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือดีมากๆนะคะ ก็คือเขาให้ชื่อว่าเป็นชาบูน้ำตกเนื้อวากิวนะคะ ก็คือเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นแหละ แต่ว่ามีเฉพาะเนื้อนะคะ เป็นนะคะเหมือนชาบูนะคะ ก็คืออร่อยมาก เนื้อนุ่มมาก คือดี แล้วเราก็ได้นี่มานะคะ เป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำค่ะ หลังจากที่เราต่อคิวมาสักพักนึงเลยนะคะ นี่หน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้เลย เราก็ไปต่อกันที่ของหวานนะคะ นี่ก็เป็นขนมเค้กนะคะ Red Velvet ก็คือดีมากนะคะ เนื้อแป้งดีนะคะ ตัวนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าหั่นออกมานะคะ น้องก็คือไส้ปลิ้นนะคะ โอ้โห น่ากินมาก นี่คืออร่อยนะคะ มีลักษณะแบบ texture แบบเย็นๆนะคะ กินแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะ ก็เราสามารถทานบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่ชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ ได้ในระยะเวลา สอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอก็มาเดินชมวิวนะคะ อีกชั้นหนึ่งเนื้อที่เรามีสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือชั้น แปดสิบสี่ นั่นเองค่ะ ไปกันเลย ชั้นนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบว่าเปิดกว้างนะ แต่ว่าจะมีตะแกรงกั้นอยู่นะ เราก็สามารถมองวิวกรุงเทพได้อย่าง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ โดยเขาก็คือ มีความแบบหมุนไปแล้วเรายืนเฉยๆนะ แล้วก็เขาก็หมุนพาเราไปนะคะ วิวก็คือดีมาก อากาศก็คือดีมาก เอขึ้นมาก็ตอนนั้นก็คือทำบุฟเฟ่ครบ สอง ชั่วโมง แล้วก็ถ้ากินตั้งแต่ ห้าโมง หกโมงประมาณ หนึ่งทุ่มนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ชอบรับประทานอาหารไทยค่ะ เพราะเอรู้สึกว่าเขานำอาหารที่เป็น signature ของอาหารไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ผัดไทย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ซึ่งแบบเออมีความเป็นไทยอ่ะ และที่บอกว่าเป็นอาหารนานาชาติ เอก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยนานาชาติเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ารสชาติอาหารแล้วก็แบบวิวสวยๆที่เราได้ชมนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนั่น
วันนี้ก็ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย